นี่ไงสี่แยก
แหม ครับ
วรเชษฐ์
นี่เลย ปุ๊บลบ
แล้วกำนี่
กอหน่อยตะลังกอหน่อยอะไร
กำคานี่โอ้นี่ พอกำคานี่ แล้วกำคาก็ค่อยเลี้ยวปล่อย
เออ
แยกวรเชษฐ์อะจำได้ไหม เราสโลปดีนะเนี่ย
แหม ฮะ
เราสโลปดี นี่แหละอย่างเงี้ยยังไม่พังนะ จะบ้อ
แวดได้แวดเลย
มันจะบ้อมันจะบ้อเราต้องแรงอากาศใหม่ แน่นอนว่ะ
เอาใหม่ได้ไหม
ต้องใส่เกียร์นะขอโทษทีนี้ผมไม่ได้ใส่เกียร์ นี่ไงการออกตัวสตาร์ทอ่ะ
นี่
หัวจะพุ่งแล้วมันยกนี่นะโอ๊ตนะ นี่เรื่องจริง อ้าวเรื่องจริง เรื่องชอบเองอะวิกเตอร์
แม่
ขายดีว่ะ ผมชอบว่ะ ยอดว่ะ เราจะตั้งคลาสเองนะ
ตอนหลังลองคันนี้หน่อยครับเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
โอ้เจอวิกเตอร์ไอบอลนะ ไอบอลลูกตะวันเรือโอ้โห นอนเลยนะบางน้อยอ่ะไปบอลตึ้งเดือดคอหักตายเลย
นี่ตอนหลังคันนี้บ้าง
แต่รถอ่ะเขาต้องมีขาตั้งครูนะ
ใช่
จะเท่นะรถ ขาตามขาครั้งนี้เขาไม่เอาหรอก